เร็ว เร็ว นั่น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 มีขู่เขามีขู่เขา มันตุ๊กตาน้อยเลยแต่ท่านั่งที่เนี่ย เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ จ๊ะเอ๋ อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วสบายตัวแล้ว ทำความสะอาดให้แล้ว สบายตัวแล้วใครมาใครมาพี่ตะวันมาเหรอ ตะวันน้อยไหนอยู่ไหนลูกตะวันน้อยหลังแอ่นเลยลูกดูสิเนี่ยโอ้โห หลังแอ่นเลย หลังแอ่นเลยลูก เด็กน้อยของแม่ มาแต่ตัวเท่าหนูแหละลูกน้องมาเหมือนเท่าหนูอ่ะเหมือนกันเลยแต่หนูเล็กกว่า ตะวันตอนมาเล็กกว่าเล็กกว่าน้องกีวีนะคะ แล้วก็ หน้าตานี่เกลอะกลังมาเลยตะวันตอนมานะ น้องกีวีก็ มาอีกสภาพหนึ่ง <laughs> มาอีกสภาพหนึ่งแต่ละคนเนาะ มาแต่ละคนเนาะ <laughs> มาแบบแมวสวยๆงามไม่เคยได้ใช่ไหม <laughs> แมวสวยๆงามมางามที่นี่เอาใช่ไหมลูก มาแรกๆไม่มีใครงามสักคน มางามที่นี่กันหมดเลยใช่ไหม ใช่ไหมกีวีเอ้ย มางามที่นี่กันหมดเลย ใช่ไหมลูก <laughs> ได้นอนเหรอได้นอนแล้วเหรอ ฮะนอนแล้วเหรอลูก เรียกตะวันข้าวเจ้ามา เรียกตะวันข้าวเจ้าจอมแก่นมาจอมแสบมาเจ้าเจ้าครับไหนดูหน้าหล่อหน่อยลูกเจ้าครับ ไหนดูหน้าหล่อหน่อยเร็วๆ <laughs> ไหนดูหน้าหล่อหน่อยไหนดูสิไหนดูสิ ไหนดูสิ เออหล่อจังเลย ไหนดูสิ หล่อจังเลยเนี่ยหืมตะวันอยู่โน่นตะวันตัวใหญ่มากนั่นน่ะ ใหญ่มาก ตัวไวมากเลยนะคะตะวันน่ะ หลังแอ่นเลยนะคะเนี่ยน่ะเห็นไหม หลังแอ่นเลย ข้าวเจ้าก็โตเป็นหนุ่ม เป็นหนุ่มเกเรด้วยข้าวเจ้าอ่ะ เกเรด้วย ชอบแกล้งคนโน้นคนนี้เขาอ่ะเราอ่ะฮะ ฮะ เจ้า เจ้าเจ้า พี่เจ้าอ่ะลูกพี่เจ้ามาหาหนู ฮะพี่เจ้ามาหาหนูเหรอ อืม มาสะกิดแม่อีกข้าวเจ้าข้าวเจ้ามาสะกิดแม่อีก เดี๋ยวแม่ดูแลพี่วิเศษก่อนนะลูกนะเดี๋ยวแม่จะพาพาหนูเดินนะลูกนะ แม่ไปดูแลพี่วิเศษก่อนไปพาวิเศษกินข้าวพาวิเศษเดินก่อน พาพี่วิเศษกินข้าวเดินก่อนทำกายภาพบำบัดให้พี่วิเศษก่อน แล้วก็มาทำกายภาพบำบัดให้หนูนะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะลูกนะ นะ สลับสับเปลี่ยนกันไป ในเมื่อมาอยู่ด้วยกันแล้วก็ต้องดูแลกันให้ดีเท่าที่ กำลังของแม่คนนี้จะทำได้นะ เท่าที่กำลังจะทำได้นะคะก็ต้อง สลับสับเปลี่ยนกันดูแลวิเศษก่อน ก็คือให้ตอนเช้าเนี่ยก็คือให้น้องเนี่ยได้กินข้าวก่อนเพราะน้องต้องกินยาใช่ไหมคะกินข้าวก่อนแล้วแม่แกงก็ไปป้อนข้าววิเศษแล้วก็ทำกายภาพบำบัดให้กับวิเศษ พาเดินพาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จแล้วก็ค่อยมาทำกายภาพบำบัดพา น้อง ยีวี่เดินนะคะ อืม นะลูกนะตามนี้นะเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวแม่มานะ แม่มีแค่สองมือทำได้เท่าทีละทีละคนนะลูก ทำให้หลายคนทีเดียวพร้อมกันไม่ได้นะลูกนะ นอนซะหนูกินอิ่มแล้วหนูก็นอนซะลูกนอนซะ อาบน้ำล้างก้นให้แล้วล้างก้นล้างอะไรทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว กินข้าวแล้ว คุยกับน้องอ่ะแสงเทียน พี่แสงเทียนคุยกับน้องเหรอ ฮะเอาก็นั่งคุยดีสิลูกนั่งคุยดีน้องอยากเล่นด้วยนี่เนี่ยน้องอยากเล่นด้วยนี่มาเล่นกับน้องหน่อยเร็วๆน้องอยากเล่นด้วยนี่อยากมีเพื่อนเล่น <laughs> อยากมีพี่เล่นด้วยนี่นี่เล่นกับน้องหน่อย นี่นี่เล่นกับน้องหน่อยเร็วๆน้องอยากมีเพื่อนเล่นเร็วๆเร็วๆนั่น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 มีขู่เขามีขู่เขามีขู่พี่เขา อืมอืม เนี่ย ไล่ไม่เบานะคะว่ะฮะ ไล่ไม่เบานะ ขู่พี่เขาอ่ะ ตุ๊กตาน้อยกีวี่เหรอ ฮะ มันตุ๊กตาน้อยเลยลูก มันตุ๊กตาน้อยเลยดูท่านั่งสิเนี่ย เฮ้ย มันตุ๊กตาน้อยเลย ดูอะไรดูอะไรดูอะไรฮะ ดูอะไร อืม อืม เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ